มาเพื่อน Stargazer ครับฮุนไดอีกหนึ่งคันที่หายากมาก และตอนนี้เป็นรถใหม่เลย คันนี้เป็นปี 23 เลขไมล์แค่ 10,000 กับ 400 กว่ากิโลเมตร ขาย 629,000 แจ้งไปเลย เพื่อนๆดู รถใหม่มาก 7407 ครับ ใครกำลังหารถแวนไปใช้งานครับ พาลูกไปโรงเรียนหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวเนี่ยเหมาะเลยนะครับ เป็น 3 แถวนะอ่ะไปดูเซ็นเซอร์หน้านะครับ 1 2 นะครับ พร้อมกับ นี่ ไฟเป็น multi-reflector นะเพื่อนนะคือทุกอย่างอยู่ในโคมเดียวกัน เนี่ยโคตรสวย และเดิมมากๆอ่ะเพื่อนๆดูน็อตนะครับ นี่คือรถยังกับป้ายแดงเลยเพื่อนเครื่องยนต์แบบยังไม่ทำอะไรนะครับเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะเพื่อนนะ 115 แรงม้า เมื่อต้องพูดถึงเรื่องของสมรรถนะดีมากช่วงล่างโคตร และก็ระบบความปลอดภัยเขาเยอะนะฮุนไดผมบอกเลยเนี่ยน็อตเดิมมาก ใครหาอยู่เพื่อนรถแวน ไม่ต้องไปเล่นแบรนด์ญี่ปุ่นนี่แหละรถ เกาหลีนี่แหละเป็นแบรนด์หนึ่งที่ขายทั่วโลกแล้วก็ มียอดขายทั่วโลกเลย ยางเป็นปี 20 23 เท่าปีรถเลยเพื่อน แล้วก็เป็นยางกู๊ดเยียร์ ระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลังดิสนะ หน้าดิสหลังดิสเพื่อน มาดูภายในกันเลย เป็น keyless นะเพื่อนนะ เข้าออกโดยกดปุ่มสัมผัสได้เลย นี่ แผงประตู
Collective
กระจก
104
เป็น
คิดถึงกันไหมทุกคน
ไฟฟ้าไม่ใช่ออโต้อ่ะลองให้ละ
แรกด้วย
นะครับ
ที่เราได้เจอกันนะครับในปี
นี่ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะเพื่อนนะนี่แล้วก็เบาะเพื่อนๆโคตรสวยเลยดู
ควันหลงชาวเฟส
ตะเข็บสีแดงอ่ะดูเลขไมล์เลยเพื่อน
ไปเที่ยว
นี่
บ้างครับ
10,471 กิโลเมตร รีบเลยครับ ใครหาอยู่ 629 เอง พวงมาลัย multifunction ครับ มี cruise control ด้วยนะเพื่อนเนี่ย
มาด้วย
cruise control ด้วยนะครับ มี lane departure warning
ลงไปถึง
เอ๊ะไม่ใช่ อันนี้เป็น บังคับอยู่ในเลน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น adaptive control ด้วยนะเพื่อนนะ
เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมแล้ว
อ่ะ หน้าจอสัมผัสเป็นแนวตั้งกันเพื่อน เล่นยังไงเดียเนี่ยจิ้มไปจิ้มมา ได้หมดนะครับ volume จอขนาดใหญ่น่าจะ10 นิ้วนะ แถมกล้องบันทึกหน้าไปด้วยเพื่อนมีพร้อมกุญแจ สำรองครบเลย2ดอกครบ ว้าวมากเพื่อนๆรถโคตรใหม่อ่ะ นี่ เกียร์ออโต้แล้วสำคัญที่สำคัญเพื่อนมีโหมดการขับด้วยนะ ลองเล่นดูอ่ะกดหนึ่งครั้งเห็นไหม มันจะขึ้นแถบตอนนี้ขึ้นสปอร์ตอยู่ normal smart eco โหสี่ระบบอ่ะ เอาไปเลยเพื่อน ดูเกียร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์พร้อมตัววัดระยะให้พร้อม แล้วพอมาดันสุดนะ เราตบเข้าหาตัวเองเพื่อน ผมลองเล่นดูนะ เห็นหมายเลข1ข้างบนไหมฮะ อ๋อ รอบเครื่องไม่ได้ก็คือ อยู่เลขหนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเกียร์น่าจะเป็น6 speed หรือไม่นะครับ นี่โอ้โหรถสวยมากเดิมโคตร มาเอาไปใช้เลยเพื่อนเนี่ย ผมไม่ต้องดูโครงสร้างแล้ว เพราะมันรถเป็นใหม่ กริบเลย 10,400เป็นไปได้จะได นี่เพื่อนดูนี่คือรถแวนนะ เวลาเราเข้าออกนะครับสัมผัสหนึ่งครั้ง ช่วยมันหน่อย นี่ เปิดแล้วก็เดินให้ลูกให้หลานให้คุณพ่อคุณแม่ควรจะนั่งหลังนั่งได้เลยสามารถเอนได้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยนั่งได้แยกอย่างนี้นั่งสบายเพื่อนเนี่ย เบาะมันไม่ชิดกันนี่คือความสะดวกสบายของเขาความกว้างของตัวรถเพื่อนดู ที่ชาร์จแบบ fast charge มีพร้อม โอ้โหนี่ แอร์หลังพร้อมปรับได้ถึง3ระดับเลยความแรงของแอร์นะครับ ใหม่มากเพื่อนๆมันคือรถใหม่เลยอะ629เอง 629,000เอาไปเลย โอ้โห Stargazer ระบบ ตัวเปิดฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้านะเพื่อนนะแต่ว่าโช้คอัพเป็นโช้คอัพธรรมดาไม่ใช่เป็น auto liftgate นะก็มันดีดขึ้นอัตโนมัติอยู่แล้ว เพื่อนดู โครงสร้างเดิมมาก เนี่ยเบาะหลังสามารถเอนได้อย่างนี้เลยอะ่ะ อย่างนี้คือ45องศาเลยเพื่อนเนี่ย นอนได้เลยนั่งสบาย แล้วที่สำคัญคือเพื่อนมันเป็น theater seat ก็คือ ด้านบนเขาจะสูงกว่าด้านหน้าเห็นไหมขนาดเรานี่มองเห็นหน้าจอเลยนี่คือความสะดวกสบายของตัวรถที่เขาออกแบบมา แล้วลักษณะการนั่งแบบนี้เวลารถเข้าโค้งเนี่ยมันจะไม่เวียนหัวมันจะไม่เหวี่ยงเพื่อนๆนี่เลยคือความ สุดยอดของการออกแบบของตัวฮุนได มันถึงเป็นรถที่ ได้รับการยอมรับแล้วก็ขายดีมากๆทั่วโลกนะครับ โอ้โหอ่ะเพื่อนๆดู กล้องมองหลังเซ็นเซอร์1 2 3รถสมบูรณ์มากเพื่อนผมแค่ขัดเคลือบสีแล้วก็ส่งมอบให้เพื่อนเลย นะครับแค่นั้นเอง รถมันเดิมมาก นี่ Stargazer อ่ะดูเอกสารครับ2023ครับเพื่อน แล้วก็นั่ง3ตอนนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 เบนซิน115แรงม้าอันดับที่1ใครอยากได้คันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อนเพราะรถมันใหม่มาก นะครับเลขไมล์แค่10,000กับ400กว่ากิโลเมตรราคา629,000 บาทใครอยากได้คันนี้รีบทักมาเบอร์โทรที่หน้าไปแล้วสวัสดีครับ